อีกอย่างเงินเดือนเราก็ออกด้วยเนาะเมื่อวานเนาะ
อืม
อ่ะเราก็พอจะ
ฮัลโหล
ช่วยลุง
มีนะเราก็จะช่วยลุงนะ
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่นี่นะ
ทั้งเจ้าปอนนะคะกัปตันเนาะแล้วก็ช่างพงนะ
คุยได้มีอะไร
เดี๋ยวเราไปร้านอุปกรณ์ก่อสร้างกันนะ
ใช่
เราจะซื้อเท่าที่เราซื้อได้นะคะ
ยัง คุยได้มีอะไร
ก็แม่ก็จะซื้ออีกสัก 1,000 เงินนะคะ
ถ้าเงินก็
ได้เท่าไหร่
บอกอู้หลายบาทหลายก้อนนี่เนาะ
ได้หลายก้อนอยู่เด้เนาะน่าจะพอนะ
ร้อยก้อนก็ถ้าก้อนละ 6 บาทก็600โอ้
อืมถ่ายเลย
ก็ได้เยอะอยู่
700
ส่วนเจ้ากัปตันนะคะ ก็จะเป็นช่องลม แต่ไม่รู้ว่ากี่ก้อนนะคะส่วนเจ้า
โอเค โอเค
โอ้
ปอนเป็นอะไรนะลูกแม่พูดเมื่อกี้
เป็นคนสวยค่ะ
เป็นคนสวยโอ้ยมาคนละเรื่องเดียวกันเลยลูก
เป็นปูน
เป็นปูนนะฮะ
เป็นปูน
อันนี้น้ำใจพี่น้องยูทูบเบอร์ครับผม
วันนี้เราก็จะมีคอนเทนต์ทำกันเล่นๆนะเพราะ
ครับผม
ทำจริงๆไม่ทำเล่นๆเราจะซื้อมาก่อเลยให้ช่างพงก่อ
ว่า ทำจริงๆและพี่มานาเป็นคนผสมปูน
ก่อฉาบพี่มนาเข้ากับปูนเลย
ก็ จะช่วย
ให้เคซี่ผสม
ฉาบพี่
จับ
โบกปูนไปเลย
มนาโบกปูน
ได้
โบกปูนพี่มานาไว้เลย
ทุกคนวันนี้เราจะจับพี่มนาโบกปูนนะคะนะ
ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรา
ครับ
ครับผม
พอจะช่วยลุงได้นะ
ครับ
เราก็จะไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างกัน
ครับผม
ใกล้ๆคุณเรือคำที่เราพักอาศัยเนาะ
ครับ
เป็นทางผ่านพอดีเดี๋ยวเราจะแวะเอามาเลย
ตรงนั้นเป็นทางผ่านพอดีแล้วก็เอาใส่รถเรามาเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาให้เขามาส่ง
เอา มันเอามาได้เหรอ
เอาแม่คิดเฉยๆ
ไม่เดี๋ยวร้านเขามาส่งเอง
ครับไปดูก่อน
ร้านเขาจะมาส่ง
ก็ให้เขาขี่
ไปดูก่อน
ใช่ไหม
น้ำดาก
ใช่
ไปดูก่อน
เรามา
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ
ร้านมันจะมาส่งเอง
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ
ทุกท่าน
ไปด้วยไหมคะเอฟ
สต็อป
เคซี่ไปไหม
ไป
ไปก็ขึ้นรถ
ไม่รอเลย
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นไปสั่งของที่ร้าน
ไปนะพ่อค่ะ
ไปไหม
กสิไปน้ำตัวครับไทยแหละครับ
4 นาทีครึ่ง
อ่ะครับทุกคนครับ เอ้าเนี่ยน้ำใจพี่น้องยูทูบเบอร์ของเฮาเนาะ อะไรมันขาดอะไรมันเหลือก็ซอยกันครับผมตามกำลังของเฮานะครับ มีหน่อยซอยหน่อยมีหลายซอยหลาย มาอยู่น้ำเพลินเนาะ ก็วันนี้พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะ ทาง ช่างพงแม่มาต่อยนะฮะ กัปตันนะครับจะไปซื้อของมา ซอยเฮ็ดนะซอยสางนะครับ ซื้ออิฐบล็อกซื้อปูนนะครับมาใส่ ตรงที่มันขาดเนาะพอดีเงินเดือนยูทูบเบอร์มันออก ของแอปนาก็ ซื้อน้ำนะครับ ซื้อเครื่องนอกเครื่องดื่มอะไรมัน ขาดมันเหลือนะครับบ่พอเขาก็ซื้อมาใส่ตามกำลังของเขา นะครับซอยเหลือกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เพิ่นสิได้หยังแหน่มามื้อนี้นะครับ ด้านอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ อ้าวมาถึงแล้วครับทุกคน
บอกว่าทำสองแถว สองข้างทีนี้มันสี่แถวมันสี่ข้างสี่ด้าน
อ๋อ โอ้ 50ก้อน
50ต้น
โอ
แกไม่เอาขึ้นหมดเหมือนทำห้องครัวน่ะ
้ ช่องลมแบบนี้เนี่ย50ก้อน แล้วก็อิฐเอาเท่าไหร่แม่ อิฐก้อนละ6 บาท เอา100ก้อนพอก่อนเนาะ
เอา100ก่อนบ่ ทางพ่อบอกว่าเอาอีก100ก้อนก่อนนะคะ
เอา100ก้อน
เดี๋ยวไม่พอยังไงเดี๋ยวเราขี่รถมาซื้อ
ใช่ไม่พอเดี๋ยวเราขี่รถมาซื้อ
แล้วก็ปูน
เอาอีก100ก้อน เอาไปก่อน
ไม่ได้ใส่หน้ากากยังเข้าไปใกล้เพื่อนหลาย
ได้บ่ครับ ไปส่งแล้วครับเนาะ
นี่ฮะ ที่มาสั่งวันนี้เนาะ
เฮ้ยแต่ว่าลายนั้นมันก็สวยเนาะมันเป็นช่องลมที่ใหญ่ดีเนาะ
สวยสวย
อันนี้ส่องเห็นด้วย
อืมฮะไป
ส่องได้ด้วยครับผม
แม่อยากส่อง พี่มานาลองส่องตามมาหาหนูสิ
ตรงอยู่
โอ้ส่องได้นะส่องได้อยู่
เอ้า อันนี้มันจะ
บ้านนี้ยังเหรอ แม่
ฮะ
นี่
บ้านอะจำปาดง
บ้านวังเยี่ยม
ได้อยู่ได้อยู่
เรียกว่าบ้านกันเนาะ
เฮ้ย
คุณเรือคำนะ
อ๋อข้างในมันเป็นแบบนี้
บ้าน อะไรนะก้าว
จำปาดงบ่
จำ
จำปาดง
น้ำอะไร
ห้วยน้ำเที่ยง
หอยน้ำเที่ยง
น้ำเที่ยงน้ำเที่ยงเนี่ย
อะไรเที่ยงเที่ยง
ได้หมดเลยเหรอครับ
ออกไปทางห้วยบ้านห้วยน้ำเที่ยงไง
ต่อไปมันสิเป็นร้านกว้างที่เพิ่งปัดนะคะ
ลุงเคยไปมาซื้ออยู่บ่ร้านนี้นะ
ลุง
ต้องเคยมาซื้อบ่
เคยมาซื้อหรือยัง
วันนี้กัปตันช่วยซื้ออะไรบ้างครับ
ผมซื้อ
ขวามือค่ะ
กันศาสตร์ครับ
กันศาสตร์เนาะ
ครับผม50ก้อน
50 ก้อน
ครับผม
คนละนิดคนละน้อยดีละ
เรียนเลยอะไรอ่ะ
ใช่ครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
นี่คือน้ำใจยูทูบเบอร์ของเราเนาะพี่น้อง ได้มากอะอะไรมันขาดมันเนี้ยก็ซอยกันซื้อครับซอยกันเอาไปใส่เนาะ
ช่างพงจัด
เรียบร้อยนะครับ
เพราะว่ายังไงเราก็อยู่น้ำเพลินนะเป็นที่ทำมาหากินของพวกเรานี่แหละ
สาม
เป็นช่อง
อาศัย
3314
ลุงกับป้านะครับ นะวันนี้ก็
ก็
นะเงินเดือนเพิ่นอ
เอา
ถ้าพงก็ยังไงเรากลับมา
อกนะครับช่างพงกัปตัน น้องกล้าวเนาะ นะออกเพิ่นก็มาซื้ออุปกรณ์ซื้อนู่นซื้อนี่ครับไปใส่นะครับ
เอา 200
ซอยเลียกันเนาะ ในส่วนตัวของแอดมานาก็ซื้อน้ำซื้ออาหารการกินนะครับผมยังเป็นน้องใหม่อยู่มาอยู่นี่ยังเป็นน้องใหม่อยู่ นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้รายได้ก็ยังน้อยอยู่นะ
ใช้หลาย
ยังอยู่หลักพันอยู่นะครับนะ ยังอยู่หลักพันอยู่แต่ว่าก็ยังช่วยซื้อน้ำเนาะซื้อน้ำซื้อเครื่องดอกเครื่องดื่มมาซอยให้พี่ให้น้องเพิ่นได้ดื่มได้กินกัน
ก็จะเป็น เราไปต่อ
ตามกำลังของเฮาแล้วครับพี่น้อง คนละนิดคนละน้อยนะครับซอยเหลือกัน
ก่อนนะคะเพราะว่าเรา
เป็นพี่ กำลังใจให้กันเนาะเราก็ถือว่าเป็น รุ่นบุกเบิกของที่นี่นะที่ใหม่เนาะ
น้อง FC นะครับช่วย
ก็คือตัวเพิ่นอยู่
เพียงเนาะ
เอาเบอร์ให้เพื่อนเอาเบอร์ให้เพื่อน
ทั้งนี้เนาะ
ครับผม
ก็ผ่านจำปาโดจำปาบ้านจำปาดงเข้าไปก็เป็นบ้านน้ำเที่ยงแล้วก็มันก็เป็นสามแยกเนาะ
เออ เราซื้อตรงนี้ก็ได้นี่กัปตัน ซื้อ
เกียวนอก
เกียวนอกหกหุ่นเนาะ
เกียวนอกหกขุนเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
ทำเครื่องซักผ้าเราเนาะ
ครับ
งั้นก็ไปทำเครื่องซักผ้าก่อนซื้อ
ยังไง เกียวนอกหกหุ่น ก็รถจากหกหุ่นมาเป็นสี่หุ่น
ยางกระตุกอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็แป๊บหนึ่งเส้นแป๊บหกขุนนะ
แล้วหกโมงแล้วค่ะเนาะ
เพราะมันต้องเอาไปต่อไง ใช่ไหม
บอก
ต้องตัดไหม
อันนี้เครื่องซักผ้านี่ก็คิดมาแล้วนะคะ 3 วันนะ
หรือว่ายังไง เดี๋ยวเอาตัวต่อมาดูก่อนก็ได้
เออเอาตัวต่อมาดูก่อนเนาะ
แต่ยังไม่เสร็จ
ครับ อาจจะไม่ต้องใช้แป๊บ
คิดแล้วคิดอีกนะคะเครื่องซักผ้าว่าจะได้ซักได้ซักยังไม่ได้ซักจะเป็นเน่าเป็นหนอนหมดแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ เอามาซ่อมเรียบร้อยแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
นี่กาวตาสร้างบ่คะ
นี่ค่ะ
กาวตาสร้างแน่ค่ะ หยอดไม่ได้อันนี้จ่ายเลยพ่อ
อันฟักบัวอาบน้ำมีบ่
นี่เนาะ
อันจักบาท
นี้
ดังนั้นเราก็ไม่ต้องเอาเฟซหรอก
185
แบบถูกๆมีบ่
นี่มันอยู่เนี่ย
สี่หุน
ป้าดูฝักบัวให้หน่อย
แบบราคาบ่แพงไหม
อันนี้หกหุนเอามาลดใส่สี่หุน
พอดีทำของแม่ที่บ้านหักนะครับทุกคน
นี่ท่อสี่หุนต่อออกมา
ในกันบ้านน้ำพลเนี่ย
แสดงว่าต้องมีแป๊บ 6 หุน
ซื้อไปแท่นแม่ก่อนนะครับเพราะว่า
อันหนึ่ง
ท่อหกหุน
ไปดึงอีท่าไหนไม่รู้หักนะครับ
อ๋อเส้นหนึ่งเลยเหรอ
ที่บ้านเนาะ
เขาไม่แบ่งขายเหรอ
ไม่มีใครแบ่งหรอก
เราก็ใช้ไม่เยอะหรอกใช้ประมาณไม่ถึงคืบ
ทำของแม่หัก
ต่อนี้
แตกใช้ไม่ได้นะวันนี้ก็เดี๋ยว
แค่นี้ มันใช้ได้หรือเปล่า
มีโอกาสมากับเพื่อนๆก็จะซื้อ
น่าจะได้มั้ง
ท่อนะ
อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะที่ร้าน
อันนี้จักบาทเนี่ย
น่าจะได้
190 บาทอันนี้ถูกสุดแล้วบ่
ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
มีแบบถูกกว่านี้บ่
พี่แบ่งขายไหมแป๊บน่ะหรือว่าขายเป็นเส้นเลย
195บาท โอ้ เอาฉันเอาไว้ก่อน
อยากได้นิดเดียวแค่นี้
มันแพงอยู่
อ๋อ ใกล้ๆนะคะ
เดี๋ยวจังไปหาซื้อหมองใหม่
ใกล้บ้านเขียวของเรานี่เองนะคะแล้วก็อยู่
<laughs> ให้เพื่อนครับ
เผื่อเขามี
นะเพราะว่าผมเห็นใน ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆมันอยู่ที่65บาทก็มี
อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
70 บาท 90 บาทก็มี
ต้องใช้ผ้าพันเกลียว
นะครับแต่ว่าของเขามีราคาเดียว
เดี๋ยว
เงียบเหงานะ
หาผ้าเกียวก่อน
ถ้ามีราคาเดียวเอาไว้ก่อนเนาะ
ป้าแตนไม่อยู่นะเราก็อยู่ที่หน้างานไม่มีอะไรทำนะพี่น้อง
ตังไม่พร้อมนะฮะ
นี่เราจ่ายเลย
เราก็เลยปรึกษากันว่าเราจะพากันออกคนละนิดคนละหน่อยนะคะ
ครับตามกำลังของเฮาครับผม
เพื่อที่จะไปทำห้องนั้นให้มันเสร็จนะห้องเก็บของให้มันเสร็จเนาะ
นะฮะ ก็น้ำใจยูทูบเบอร์
นะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไป
อ่ะสิไปส่งตอนไหนคะพี่ มาดีเป็นบ่ายค่ะโอ้
บ้านไหน
เอาสิได้เฮ็ดเวียกงานมาเนี่ย
เข้าเสียเด็กยังนะ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ฝากบังคลิปให้ฝากสินค้า TP สกรีน
อ๋อครับผม
ครีมบำรุงผิวหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณกำลังใจครับ มานาสตอรี่สวัสดีครับ